ต่อ สวัสดีครับ สวัสดี นี่ M13 เข้ามาแล้ว แล้วก็มีทรงเพิ่มเข้ามานะ มีเป็น OM เข้ามานะ ก็ยังใส่ armrest ให้เหมือนเดิมนะครับ มาแล้วมาแล้วนะครับ ก็ตัวนี้อยู่ที่ 6,500 บาท ยังเป็นราคาเดิมนะครับ เป็น all solid นะ เฮ้ยเหนื่อย เป็นหน้า spruce อ่ะเผื่อใครยังไม่รู้จักแล้วกัน เป็นไม้หน้าเป็นไม้ spruce ส่วนด้านข้าง มี armrest ทั้งคู่ ส่วนด้านข้าง กับด้านหลังจะเป็นไม้ มอฮอกกานี เป็น all solid ทั้งตัวไม้แท้ทั้งตัวนั่นเอง หน้า solid spruce ข้าง solid มอฮอกกานี หลัง solid มอฮอกกานี โอเค เนาะ โอเค เดี๋ยวผมถือตัวเดียวดีกว่า อ่ะ อันนี้ทรงใหม่ OM 40 นิ้วนะครับ OM จะเป็น 40 นิ้ว มี armrest ให้เหมือนเดิม ส่วน pickguard ผมแปะไปให้เฉยๆนะ ก็คือผมจะแถมตัวนี้แหละ มันเป็นยางนูนผมซื้อมาแผ่นละ100กว่าบาทนะ เพื่อจะเอามาแถมให้มันสวย ผมลองเทียบหลายตัวแล้ว ผมว่าอันนี้สวยสุดแล้วนะครับ ก็แถมไปให้ แต่ว่าผมไม่ได้แปะให้หรอก ก็แถมใส่กล่องไปให้สำหรับลูกค้านะครับ ที่สั่งออนไลน์นะ แป๊บนึง เหนื่อย โอเค ก็ ตัวนี้มันเป็นกาว 2M ลอกแล้วก็แปะได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องแปะก็ได้ แต่ผมแถมไปให้ไม่ต้องห่วงนะครับ ก็ยังเป็นแบบเดิมนะครับ โลโก้ก็จะเป็นตัว M ตัวเดียวแล้วล็อตใหม่ยุคใหม่จะเป็นตัว M ตัวเดียวแล้วนะครับ Head Plate หรือว่าไม้แปะหัวก็เป็น rosewood ครับ คอมฮอกกานีอ่ะเผื่อใครไม่รู้จักผมก็เล่าให้ฟังใหม่แล้วกัน ก็ยังอยู่ที่ 6,500 บาทครับ เป็นตัวที่เป็นรุ่นที่คน รอเยอะนะครับ ตอบทุกวันเลยพอเวลาของขาดนะOM คือผมเป็นคนตัวผมเป็นคนชอบเล่นทรง OM นะจริงๆแล้วอ่ะ เนี่ย มันไม่จริงๆโทนเสียงมันพอๆกันนะมันพอๆกันแหละ แต่ว่ารู้สึกว่า ผมอาจจะโอบถนัดกับ OM มากกว่าส่วนตัวนะครับ ดูที่เราชอบเป็นหลักก่อนก็ได้นะ อย่าเพราะว่าเดี๋ยวผมเล่นให้ฟังเทียบให้ฟังก็ได้ อันนี้ OM เนาะ มันก็ไม่ได้ต่างเยอะเลยแต่ว่ามันดีตรงที่มันแบบ เอาไปเล่นข้างในมันก็ ตัวนี้ก็ยังรักษา character เดิม inlay ฝังนะครับแล้วก็ fret กลมมนไม่ต้องกลัวบาดมือ คือมัน perfect ไปหมดเลยมองมุมไหนมันก็สวยนะตัวเนี้ย ผมเห็นนะงานออกมา พยายามทำให้เหมือนอยู่นะแต่มันก็ไม่เหมือนหรอก ผมเห็นเอามีลูกค้าเอามา set up อยู่เบาวิวเลยไม้คนละไอ้นี่เลย แต่ว่า ถือว่าเป็นต้นฉบับได้เปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ผมว่าอันนี้สวยนะฮะ มี armrest ด้วยโอเคก็ประมาณนี้อุ้ยฝุ่น แหมแล้วก็ผมขอบอกอีกอย่างหนึ่ง คือล็อตที่แล้วอ่ะมันเป็นป้ายกระดาษมาใช่ไหมผมสัญญาว่าจะเปลี่ยนเป็นป้ายไม้ให้ทีเนี้ย พอเปลี่ยนเป็นป้ายไม้เสร็จจริงๆตัวเนี้ยมันคือรหัส M13 นะแต่ดันใส่รหัส M130 จะใส่ศูนย์มาทำไมไม่เข้าใจเหมือนกันผมก็จะพูดเป็น M13 นะ เลขสูตรเนี่ยผมงัดมาให้ดูเลยเป็นป้ายไม้ งัดแตกมาแล้ว ใส่เลขสูตรมาไหมไม่รู้เหมือนกันก็แจ้งไว้ก่อนมันตรงปกแหละแต่ว่า เดี๋ยวก็แก้ใหม่เอาเลขศูนย์ออกแค่นั้นเอง โอเคมา ผมเล่น OM ดีกว่าทรง D ไอ้ทรง GA มัน ทรง GA เล่นบ่อยละโอเค อันนี้สายเดิมๆเลยนะผมไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้อะไรเลยก็ ขันคอหน่อยนึงนะครับ ออกจากกล่องมาต้องขันคอสักหน่อยแล้วก็เอามาเล่นเลยนะครับ เบอร์11พอเวลามันมีสองทรงผมต้องจับมาเล่นบ่อยๆนะเพราะว่าคนก็จะถามว่าตัวไหนเสียงดีกว่าก็ลองฟังดูแล้วกัน ผมจะย้ำเลยบ่อยเลยนะกีตาร์มันไม่มีตัวไหนเสียงดีกว่าหรอกบางที คนเรามันชอบไม่เหมือนกันไงบางคนไม่ชอบกีตาร์เสียงไม้แท้ทั้งตัวอย่างเงี้ยแต่ดันไปชอบเสียงลามิเนต ก้านๆอะไรอย่างเงี้ยคือ หูอ่ะเขาชอบแบบนั้นไง มันก็เลยเขาอย่างนั้นก็ถือว่าเสียงดีสำหรับเขานึกออกไหม ผมก็เดี๋ยวผมจะ โอ้อ่อนซ้อมเกินนะครับ ไม่มีเวลาซ้อมเลย เดี๋ยวต้องหาเวลาบ้างเนาะ ก็เอาเป็นว่าถ่ายทอดให้ฟังเสียงคร่าวๆแล้วกัน ก็แค่คลิปนี้ก็แค่ไม่มีอะไรก็แค่จะบอกว่ามันมีทรง OM นะแค่นั้นเองมันมี OM เข้ามาใหม่นะใครที่รออยากได้เป็น OM ก็มาแล้วนะแค่นั้นเองครับจริงๆแล้วโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะ โอเคสนใจซื้อได้แล้วใส่อยากจะใส่ไฟฟ้าเจาะใส่ไฟฟ้าตัวไหนก็บอกได้เลยนะครับมีหมดนะครับ ไม่มีหมดหรอกไม่มีทุกอย่างหรอกก็แต่ว่า มีในแบบที่มันจำเป็นนะโอเคก็ประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันนะฝากด้วย <coughs> ไปแล้วเดี๋ยว นี่โชว์ก่อนมันมีนี่ด้วยนะโคอะเดี๋ยว โอ้ เอามารวมก่อนนี่โคอะก็มา ยังไม่ได้ตั้งสายเลย ยังไม่ได้ตั้งสายเลยเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อน ทิ้งท้ายก่อนทิ้งท้าย มี GS mini ด้วยมีมินิ36ด้วย อันนี้40นิ้วด้วย อันนี้ GS mini 36ด้วยอันนี้40นิ้วด้วย <laughs> เดี๋ยวแยกคลิปเดี๋ยวเจอกันใหม่โอ้หนักเว้ย เฮ้ยเหนื่อย โอเคไปก่อนนะสวัสดีครับสวัสดีครับ